ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟูดเกมเมอร์กันอีกครั้งก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Infinity หรือแปลไทยว่าหุ่นยนต์มีจำกัดนั่นเองนะครับ ก็ เนี่ยเข้ามาดูเลย ครับผมนะครับผมจะเล่นเป็นทีมนะครับ4 vs 4นะ ครับผมนะครับเข้ามาก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ ก็ต้องรอให้เขาโหลดมา ของคุณจะมาเข้าเซิร์ฟก็ อย่างเงี้ยอ่ะ โอ้โห แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นานๆนะครับแนะนำให้กดออกครับแล้วเริ่มใหม่ โอ้ย เข้ามาคนแรกเลย <coughs> ทำไมไม่ค่อยเข้าเลยวะ เอา อ้าว ทีมผมมี3ครับผม <coughs> คนมันออกไปทัน มาแล้วครับผม จังหวะนี้นะครับผมใช้สไนเลย ทำไมมันกระตุกจังเลยวะ เอา ยิงแม่งดิเอาเนี่ยเลย เอาเดี๋ยวใช้ ไม่ไหวครับผมไม่ไหวฮะเอานี่นั่นอ่ะ โอ้โห อันว่าจริงเปลี่ยนตัวครับผม จากนี้ยิงมันเลย เอามันกระตุกครับผมมันจะเล่นยากนิดนึง โอ้ยดูมันยิงเพื่อนหน่อย ดูนะครับ <laughs> คนเดียวกำจัดเรียบ แม่งเอ้ยสองยิงมึงแล้ว ใช้ sniper เลยยิงแม่งเลยเอาเอ้ย เอามันอยู่นู่นเหรอ จังหวะนี้นะครับใช้อาจิบอมมายิงมันเลยอะ เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ เนี่ยดูแหละ ยิงมาเลยครับจังหวะนี้ นี่จังหวะนี้ นี่ครับผม แล้วอันนั้นช่วยยิงซ้ำ โอ้ดีฮือ โอ้ ไทยแลนด์ด้วยนะท่านผู้ชม เพิ่งเอ็น ลบ โอ้ยแต้มโอ้ มันโหดครับผม โอ้ เอาหน่อยให้มันมา เอา หลบอยู่ด้านหลังครับผม เป็นยากเป็นยาก โอ้แป๊บเดียวมันวาร์ปไปไหนหรอวะเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนู้น ยิงมาเลยจังหวะนี้ เฉียดไปนิดเดียวครับผม เอาเลยเอาไปนี่นี่เอ้ยโอ้โห นั่น โอ้ยครับ
ถ้าพี่ยังชอบพี่วิไลอยู่เนี่ย ทำไมถึงไม่ลองเปิดใจ
นะครับผม
คุยกันตรงๆไปเลยมันน่าจะดีกว่าไหมครับ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหนะครับมัน เขาเรียกว่าคิดอะมันใช้คิดเลย
ลองมาหมดทุกวิธีแล้ว พูดดีก็แล้ว พูดงอนง้อก็แล้ว
จากการแม่งจากการเอา
แต่เขาก็ไม่สนใจอ่ะ สงสัยว่า
เกมนี้นะครับมันก็จะ
แล้วละมั้ง
กระตุกนิดหน่อยนะครับผม
ถ้างั้นก็แสดงว่าพี่เอเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเขามีคนใหม่หรือไม่มีถูกต้องไหมครับ
ครับ ตอนนี้มัน
พี่จำเรื่องคราวที่แล้วไม่ได้เหรอครับ ผมว่านะพี่ อย่าปล่อยให้ความสงสัยของพี่เนี่ยมาทำให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยอีกเลยนะครับ ไม่คุ้มหรอกพี่
ใครฆ่ามันวะ กระตุกกระตุก
รองเท้าลูกเราสิ
เอ๊ะมันใช้ตัวอะไรวะนะ อ๋อทำไมนั่นไงโอ้โหตัวนี้ แป๊บนึงกระตุกกระตุก
แต่ว่าก็สวยดีนะสีเขียว
ตัวนี้ผมแพ้ตลอดเลย มันกระตุกครับท่านผู้ชมฮะ มันกระตุกมันกระตุก โอ้ บอกแล้ว แพ้เขาตลอดเวลาจะหมดเลยครับผม นั่น หมด เอาล่ะนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับควรที่จะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ใครอยากเล่นเกมนี้นะครับ ลิงก์ ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับเย้